สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกันวันนี้ 13 เมษายน 2566 ใกล้ๆ 4 ทุ่มครับช่องปอนด์บ้าน YouTube นำข่าวของธนาคารกรุงไทยมาเล่าให้ฟังครับ ธนาคารกรุงไทยแจ้งข่าวตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ 12 เมษายน 66 ทางเว็บไซต์ข่าวของธนาคารกรุงไทยและเพจกระทรวงการคลังก็เอามาแจ้งอีกในเมื่อวานนี้ 12 เมษายน 66 แล้วก็ข่าวที่แจ้งมีผลวันนี้ครับ ก็คือ ธนาคารกรุงไทยปรับขึ้นดอกเบี้ยเงินฝากและปรับขึ้นดอกเบี้ยเงินกู้ มีผลวันนี้ 13 เมษายน 2566 เป็นต้นไปชมและฟังรายละเอียดครับ เมื่อวานนี้ 12 เมษายนนะครับ ที่เว็บไซต์ข่าวของธนาคารกรุงไทยก็ขึ้นข่าวนี้แล้วก็กระทรวงการคลัง เพจกระทรวงการคลังก็เอาข่าวเดียวกันมาออกทางเพจ กระทรวงการคลังอีก ก็จะอ่านให้ฟังดังต่อไปนี้นะครับ ธนาคารกรุงไทยปรับขึ้นดอกเบี้ยเงินฝากและเงินกู้ยืนหยัดดูแลกลุ่มเปราะบางและ SME รับมือความท้าทายเศรษฐกิจ ธนาคารกรุงไทยปรับดอกเบี้ยแบบค่อยเป็นค่อยไปยืนหยัดดูแลลูกค้าทุกกลุ่มเร่งปรับตัวรับความท้าทายเศรษฐกิจช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางลูกค้า SME อย่างต่อเนื่องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยสูงสุด 0.35% ต่อปีและปรับขึ้นดอกเบี้ยเงินกู้สูงสุด 0.25% ต่อปีมีผล 13 เมษายน 2566 นายผยงศรีวณิช กรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยเปิดเผยว่า จากการที่คณะกรรมการนโยบายการเงินในวงเล็บกนง.มีมติปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย 0.25% เป็น 1.75% มีผลทันทีในวันที่ 29 มีนาคม 2566 เพื่อสอดคล้องกับทิศทางเศรษฐกิจและเงินเฟ้อที่คาดว่าจะปรับ เข้าสู่กรอบเป้าหมายในช่วงกลางปี 2566 ธนาคารได้พิจารณาอย่างรอบคอบถึงการส่ง ผ่านต้นทุนทางการเงินที่ปรับเพิ่มขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปโดยให้ความสำคัญกับการดูแลช่วยเหลือลูกค้าทุกกลุ่ม ทั้งลูกค้าผู้ฝากเงินและลูกค้าสินเชื่อโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง ที่ยังอ่อนไหวต่อภาระครองชีพที่สูงขึ้น และลูกค้า SME ให้สามารถปรับตัวได้อย่างราบรื่น และ รับมือความท้าทายเศรษฐกิจ ธนาคารปรับขึ้นดอกเบี้ยเงินฝากสูงสุด 0.35% ต่อปีเพื่อส่งเสริมการออมให้ผู้ฝากเงินมีรายได้เพิ่มขึ้นในภาวะที่ค่าครองชีพสูงขึ้นและปรับอัตราดอกเบี้ยเงินกู้สูงสุด 0.25% ต่อปีโดยปรับอัตราดอกเบี้ยสำหรับลูกค้ารายใหญ่ชั้นดี ลูกค้ารายใหญ่ชั้นดีหรือในวงเล็บ MLR ครับปรับขึ้นดอกเบี้ย 0.25% ต่อปีเป็น 6.60% ต่อปีนะครับ ปรับอัตราดอกเบี้ยเงินกู้สำหรับลูกค้ารายใหญ่ชั้นดีประเภทเบิกเงินเกินบัญชี MOR ปรับขึ้น 0% ดอกเบี้ยเป็น 7.07% ต่อปีนะครับ และปรับขึ้นดอกเบี้ยอัตรา ดอกเบี้ยเงินกู้รายย่อย MRR ขึ้น 0.25% ต่อปีเป็น 7.12% ต่อปีมีผล 13 เมษายน 256 เป็นต้นไปนะครับ ก็ลูกค้าก็ต้อง ลูกค้าที่เป็นหนี้นะครับอันนี้เราก็พูดเพิ่มเติมก็ต้องแบกรับภาระขึ้นนะครับเพราะว่ามีการปรับอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นนะครับ MLR เป็น 6.6% ต่อปีนะครับ MOR เป็น 7.07% ต่อปี MRR เป็น 7.12% ต่อปีนะครับ 13 เมษายนเป็นต้นไปใช้อัตรานี้นะครับ ทั้งนี้นะครับ ทั้งนี้ ธนาคารตระหนักถึงสถานการณ์เศรษฐกิจในระยะข้างหน้าที่มีความไม่แน่นอนจึงสนับสนุนลูกค้าทุกกลุ่มปรับตัวอย่างต่อเนื่องโดยยืนหยัดดูแลผู้ฝากเงินผ่านการออมเพื่อรับมือกับความท้าทายรอบด้านและติดตามสถานการณ์ของลูกค้าทุกกลุ่มอย่างใกล้ชิดซึ่งบางส่วนยังมีความอ่อนไหวต่อค่าครองชีพและภาระหนี้ที่สูงขึ้นพร้อมให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องผ่านมาตรการความช่วยเหลือแบบเฉพาะกลุ่มเพื่อให้ลูกค้าได้รับความช่วยเหลือ แบบตรงจุดและทันท่วงทีและมาตรการช่วยเหลือพิเศษเพื่อแก้หนี้อย่างยั่งยืนสำหรับลูกค้าประเภทบุคคลและลูกค้าธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตเศรษฐกิจผ่านเครื่องมือทางการเงินที่หลากหลาย ทั้งลดอัตราดอกเบี้ย ลดค่าการชำระหนี้ขยาย เวลาชำระหนี้ เปลี่ยนประเภทหนี้วงเงินกู้หมุนเวียน ถ้าเป็นเงินกู้แบบมีกำหนดระยะเวลานะครับ ปรับปรุงโครงสร้างหนี้และการเพิ่มสภาพคล่องเป็นต้นตัวพิจารณาลูกค้าแต่ละรายไปตามหลักเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนดซึ่งธนาคารจะเสนอแนวทางปรับปรุงโครงสร้างหนี้ที่เหมาะสมกับความสามารถในการชำระหนี้และความเสี่ยงของลูกค้าสำหรับลูกค้าที่สนใจก็สามารถลงทะเบียนได้ที่ลิงก์นะครับเราก็จะได้ลิงก์ ไว้ที่คอมเมนต์แรกครับท่านผู้ชมกดอ่าน เพจกรุงไทยแคร์ กดอ่านข่าวของกระทรวงการคลังข่าวนี้นะครับพออ่านไปอ่านไปก็จะมีลิงก์ให้กดสำหรับลูกค้าที่สนใจจะ ลงทะเบียนปรับปรุงโครงสร้างหนี้ด้วยนะครับ รายละเอียดก็สอบถามเพิ่มเติม กรุงไทยคอนแทคเซ็นเตอร์หมายเลขโทรศัพท์ 021111111 ครับ เอาละครับก็เป็นอันว่า 13 เมษายน ธนาคารกรุงไทยปรับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากขึ้นสูงสุด0จากเดิมนะครับก็เพิ่มขึ้นมาอีก สูงสุด 0.35% ต่อปีนะครับปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 13 เมษายนมีผลบังคับใช้นะครับแล้วก็ อันนี้ดอกเบี้ยเงินฝาก ปรับขึ้นสูงสุด 0.35% ต่อปีดอกเบี้ยเงินกู้ ก็ปรับขึ้นสูงสุด 0.25% ต่อปีครับรายละเอียดอ่านต่อที่ลิงก์คอมเมนต์แรก เป็นเพจข่าวกระทรวงการคลังนะครับที่กล่าวถึง ธนาคารกรุงไทยปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมีผล 13 เมษายน 66 เป็นต้นไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ